สวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำในส่วนงานพิธีและกิจกรรมบุญต่างๆนะครับ ที่ตัวอาจารย์เองเนี่ยได้เป็นผู้นำบุญได้ปฏิบัติมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีทั้งพิธีที่ทำเป็นประจำรวมถึงพิธีที่จัดขึ้นตามวาระโอกาสต่างๆนะครับ เช่น ดาวใหญ่มีการย้ายราศีเป็นการบวงสรวงบูชานพเคราะห์ต่างๆ หรือว่าพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างพระผงบรมครูแจกในวันไหว้ครู รวมถึงกิจกรรมงานบุญในโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะที่ได้ชักชวนผู้คนประกอบกุศลกันมาเกือบ 200 โครงการแล้ว และมีโครงการหลักนะครับที่จัดนำบุญกันมาอย่างต่อเนื่องเลย เช่น โครงการจัดสร้างและถวายพระไตรปิฎกปัจจุบันที่อัดคลิปนี้ก็ถึงครั้งที่ 8 เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงการปลูกต้นโพ ปัจจุบันนี้ก็ถึงต้นที่ 27 แล้ว โครงการสวดมนต์กันทุกวันพระ ตอนนี้ก็ถึงครั้งที่ 55 แล้ว หรือโครงการสอนสมาธิปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานก็ถึงครั้งที่ 6 แล้วนะครับ โครงการหล่อเทียนพรรษาที่ให้ทุกคนได้ร่วมกันมาหล่อด้วยมือของตัวเองเลย ก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว มีกิจกรรมงานบุญนะครับ ที่อาจารย์นำบุญมาอย่างต่อเนื่องให้ทุกคนได้ประกอบกุศลของตัวเอง เมื่อระลึกถึงทีไรก็ปลื้มปิติในทุกๆ ครั้งนะครับ และยังมีโครงการแสวงบุญที่เดินทางแสวงบุญในสถานที่พิเศษศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะการเดินทางข้ามน้ำข้ามแผ่นดิน ไปถวายพระไตรปิฎกที่ประเทศลาว หรือเดินทางขึ้นภูลังกา ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคา และอีกหลายสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความพิเศษอาจารย์ก็ตั้งใจนะครับ จะชักชวนผู้คนประกอบกุศล เพื่อให้เกิดเป็นผลบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ของตนเองเป็นสิริมงคลให้กับลูกศิษย์ทุกคน และใครที่ได้เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมงานบุญในทุกช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ